สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำเยอรมนีที่มหาศาลาประชาชนในกรุงปักกิ่งประเทศจีนนะครับโดยโอลาฟโชถือเป็นผู้นำรัฐบาลจากกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เจ็ด แห่งหรือว่า จี เซเว่น คนแรกในรอบ สาม ปีซึ่งเดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการท่ามกลางการจับตาของหลายฝ่ายว่าเป็นบททดสอบความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับตะวันตกท่ามกลางบรรยากาศความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครน ทั้งนี้ข้อมูลเบื้องต้นจากสถานี วิทยุโทรทัศน์กลางแห่งประเทศจีนหรือว่า ซี ซี ที วี ระบุนะครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวกับโอลาฟโชในตอนหนึ่งว่าในฐานะที่ทั้งสองประเทศล้วนเป็นประเทศขนาดใหญ่และมีอิทธิพลทางการเมืองในระดับระหว่างประเทศจีนและเยอรมนีควรส่งเสริมความร่วมมือในมิติที่สำคัญท่ามกลางช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและความวุ่นวายเพื่อสันติภาพและความมั่นคงของโลกขณะที่ผู้นำเยอรมนีนั้นก็บอกว่าเป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งที่ได้พบปะกับทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยความตึงเครียดเนื่องจากที่รัสเซียเป็นฝ่ายเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนถือเป็นการสร้างแรงสั่นคลอนและแรงกระเพื่อมอย่างหนักต่อเสถียรภาพและความมั่นคงของระเบียบโลกในปัจจุบัน นอกจากนี้โอลาฟโชนั้นหยิบยกประเด็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับยุโรปการแสวงหาโอกาสยกระดับความร่วมมือด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและการต่อสู้กับความหิวโหยตลอดจนการขยายขอบเขตความร่วมมือทางเศรษฐกิจระดับทวิภาคี การเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งของโอลาฟโชนั้นเกิดขึ้นไม่นานหลังจากคณะรัฐมนตรีของเยอรมนีมีมติเมื่อปลายเดือนตุลาคมอนุมัติให้บริษัทคอสโก้ของจีนครองสัดส่วนการถือหุ้น ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของท่าเทียบเรือบรรทุกสินค้าหนึ่งในสามแห่งของท่าเรือฮัมบวร์กซึ่งเป็นท่าเรือขนาดใหญ่ที่สุดตั้งอยู่ทางเหนือของประเทศแม้สัดส่วนการถือหุ้นน้อยกว่าที่คอสโก้คาดหวังแต่สหรัฐก็เคลือบแคลงสงสัยซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าลี่เจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ออกมาบอกว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นเนี่ยครับไม่มีสิทธิ์ที่จะแทรกแซงความร่วมมือระดับทวิภาคีระหว่างเยอรมนีกับจีนนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับเมื่อทางด้านในส่วนของผู้นำเยอรมนีนั้นเนี่ยครับเดินทางเยือนประเทศจีนด้วยตัวเองแล้วก็ไปพบปะพูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในช่วงเวลาที่ก่อนหน้านี้สหภาพยุโรปโดยทางด้านเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนนั้นก็บอกว่าเวลานี้ชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปนั้นมีการพึ่งพาจีนมากเกินไปแล้วก็อยากจะให้ถอดบทเรียนเหมือนกับกรณีที่สหภาพยุโรปนั้นต้องพึ่งพารัสเซียท้ายที่สุดเนี่ยเวลาเกิดปัญหาก็ทำให้ชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยตกที่นั่งลำบากนะครับก็เลยบอกว่าเวลานี้เศรษฐกิจของยุโรปเองนั้นก็ต้องพึ่งพาจีนเช่นเดียวกันแต่ว่านี่แหละครับโอลาฟโชซึ่งเป็นหนึ่งในชาติสมาชิกของกลุ่ม จี เซเว่น หรือว่า จี เจ็ด นั้นก็เดินทางไปเยือนจีนแล้วก็มีการพบปะพูดคุยเพื่อยกระดับความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจครับ